สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูพี่พลอยอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูพี่พลอยจะพาไปทำเชฟแบบง่ายๆ โดยแค่มีขนมปัง กล้วย นมข้นต่างๆ หรือว่าแยมต่างๆนะคะ เด็กๆสามารถทำตามได้เลย เมนูวันนี้ก็คือ Banana Chocolate Bridge นั่นเองค่ะ อย่างแรกเลยคุณครูจะต้องมาบอกประโยชน์ของกล้วยน้ำว้ากันก่อน วันนี้คุณครูจะใช้กล้วยน้ำว้านะคะ เป็นกล้วยที่หาได้ง่ายเลยตามตลาดหรือว่าตามบ้านจะต้องมีแน่นอนคุณครูเชื่อ ประโยชน์ของกล้วยน้ำว้านะคะ ข้อแรกก็คือช่วยรักษาโรคกระเพาะอาหารนะคะ หากผู้ปกครองหรือเด็กๆท่านไหนคนไหนนะคะ เป็นโรคกระเพาะอาหารสามารถทานกล้วยน้ำว้าเนี่ยเพื่อช่วยบรรเทาอาการโรคนี้ได้ แล้วก็กล้วยน้ำว้านะคะ ยังช่วยทำให้เด็กๆเนี่ยนอนหลับสบาย ช่วยในเรื่องของระบบการขับถ่ายค่ะ แล้วก็มีคุณประโยชน์ที่สูงด้วยนะคะ ประโยชน์เยอะเลยในกล้วยน้ำว้า วันนี้คุณครูก็เลยใช้กล้วยน้ำว้าเนี่ยมาทำเป็นเมนูง่ายๆ ให้เด็กๆที่บ้านลองทำตามได้นะคะ ไปเริ่มที่ขั้นตอนของการทำกันเลย ก็คืออย่างแรก เราจะตัดขอบขนมปังก่อน เราจะหยิบขนมปังออกมานะคะ เราจะหยิบขึ้นมาสองชิ้นนะคะ เห็นไหมว่าเขาจะมีขอบสีน้ำตาล วันนี้เราจะไม่ใช้ขอบของเขานะคะ เราจะค่อยๆตัด ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะใช้มีด เด็กๆอย่าลืมนะคะ จะต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครอง เด็กๆจะใช้มีดเองไม่ได้เพราะว่ามันอันตรายขอบขนมปังนะคะ เราไม่ต้องทิ้งก็ได้นะคะ เราสามารถเอาไปให้อาหารปลา หรือว่าเอาไปอบเป็นขนมปังกรอบก็ได้นะคะ เสร็จแล้วคุณครูจะแยกไว้ก่อน ต่อไปนะคะ เราก็จะได้หน้าตาของขนมปังที่เราตัดขอบแบบนี้แล้ว เราจะแบ่งครึ่ง ทำให้ขนมปังของเราเป็นสามเหลี่ยมนะคะ เราจะค่อยๆกดลงไป เราก็จะได้หน้าตาของเขา เป็นแบบนี้ค่ะ เราก็จะวางเขาไว้ก่อน อ่ะ ต่อไป คุณครูจะมาหั่นกล้วยน้ำว้านะคะ คุณครูจะตัดออกมาหนึ่งลูก นี่นะคะ คุณครูจะปอกเปลือกได้แล้วนะคะ หนึ่งลูก แล้วก็คุณครูก็จะค่อยๆหั่นไม่ต้องหั่นหนามากนะคะ แล้วคุณครูจะเอาวางไว้ในจานอีกจานหนึ่ง เมื่อเราหั่นขนมปังแล้วกับกับกล้วยเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มการแต่งขนมปังของเรากันก็คือ เราจะหยิบขนมปังมานะคะ หนึ่งสองชิ้น เราจะวางเป็นคู่กันหนึ่งคู่ เราจะตักกล้วยขึ้นมา ค่อยๆเรียงนะคะ เราจะวางกล้วยไว้ที่ขนมปังหนึ่งแผ่นนะคะ เราจะไม่วางทับกันทั้งสองอัน คุณครูวันนี้คุณครูเลือกเป็นตัวนมช็อกโกแลตนะคะ จะมาราด คุณครูก็บีบเลย เสร็จแล้วคุณครูก็จะนำขนมปังอีกแผ่นหนึ่งประกบลงไป คุณครูก็จะได้หนึ่งชิ้นแล้วต่อไปค่ะ คุณครูก็จะทำเหมือนเดิมเลย วางขนมปัง บีบนมข้นช็อกโกแลตลงไปนะคะ ประกบเหมือนเดิมเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะกับเมนูวันนี้ Banana Chocolate Brick นั่นเองไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้คุณครูพี่พลอยจากบ้านดรโอดรใหญ่ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย